ดูกันยังเปิดประวัติน้องเล็กสุดคูลวิคเตอร์ PROXIE วิกเตอร์มีชื่อจริงว่าวรเมธ กรนุประพันธ์ เกิดวันที่ 27 พฤศจิกายน 2547 ศึกษาระดับมัธยมที่โรงเรียนนานาชาติเชลเบอรี่ วิกเตอร์เนี่ยมีความสามารถในด้านการวาดรูปร้องเพลง แล้วก็การเต้นตั้งแต่ยังเด็ก จึงทำให้มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักวาด พร้อมกับเล่นดนตรีไปด้วย ในปี 2020 เนี่ย วิกเตอร์ก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันในรายการ The Battle School of Gentlemen ที่เป็นรายการประกวดหาบอยแบนด์สไตล์ K-POP วิกเตอร์เนี่ยก็ทุ่มเทให้กับการแข่งขันเป็นอย่างมาก และในที่สุดเขาก็ได้ผ่านการคัดเลือก และได้เข้าไปพัฒนาตัวเองให้พร้อมสำหรับการเป็นบอยแบนด์วงใหม่ และต่อมาในวันที่ 28 เมษายน ปี 2022 วิกเตอร์ก็ถูกเปิดตัวในฐานะสมาชิกของวง Proxie บอยกรุ๊ปน้องใหม่จากค่าย The Brother Music และก็ได้ปล่อยผลงานซิงเกิลแรกที่มีชื่อว่า Crazy Love วิกเตอร์เนี่ยเป็นเด็กที่มีความสามารถและก็ความพยายามมาก ทำให้เหล่า user เนี่ยได้ภูมิใจสุดๆ และปัจจุบันเนี่ยวิกเตอร์เนี่ยก็เป็นที่พูดถึงใน tpop ไม่น้อยเลย พูดไม่เก่งแต่รักจริงของแท้
ถ้าใครอยากให้ทีมงานดูกันยังเปิดประวัติดาราและเซเลบคนไหนแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ